คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวยสี่ห้าหกนะจ๊ะ สำหรับในสูตรนี้มินนำสูตร มาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรของเลขดับ บนทุกหลัก สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบเลขดับบนนะคะก็สามารถ นำไปตัดได้นะท่านผู้ชมนะอันนี้จะเป็นดับทุกหลักเลยไม่ว่าจะเป็นหลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลยนะจ๊ะ ก็ถ้าสมมติว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบแบบ ดับหลักร้อยอย่างเดียวดับหลักสิบอย่างเดียวดับหลักหน่วยอย่างเดียวสามารถคอมเมนต์มาบอกแนะนำแอดมินมาได้นะจ๊ะ สำหรับสูตรนี้เป็นงวดของประจำวันที่สิบหกตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรเลขดับบนทุกหลักล่างเดี๋ยวลงให้นะ สูตรดับล่างแอดมินจะลงให้ในคลิปถัดไปนะจ๊ะเอาบนไปก่อนนะคะนำไปตัดนะจ๊ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ถ้าท่านชอบการคำนวณของเรานะชอบสูตรของเราแบบนี้สามารถกดติดตามได้อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเราเช้าเย็นนะคะบางวันอาจจะมีแค่เช้าอย่างเดียวบางวันมีสองสูตรก็คือเช้าเย็นเนาะ อ่าต่อไปเราจะไปทำในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนนะคะ สูตรนี้นะจ๊ะ ก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งสิงหาคมนะ สองพันห้าร้อยแปด สูตรดับ บนทุกหลัก บนแปดห้าสองล่างห้าศูนย์ตามสูตรอ่ะเรามาทำเลขคงที่กันก่อนอันนี้ง่ายง่ายมากนะคะ เพื่อนๆจดไปได้เลยนะคะสำหรับสูตรนะคะง่ายมากอ่ะเดี๋ยวเราเขียนเลขคงที่ก่อนนะ สำหรับเลขคงที่ในสูตรนี้มีบวกหนึ่งแค่ตัวเดียว แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะที่เป็นเลขบวกหนึ่งนะคะเลขคงที่นะคะ สำหรับเลขคงที่ที่เห็นจะเป็นเลขของสูตรสูตรไหนสูตรนั้นสูตรนี้ใช้บวกหนึ่ง สำหรับสูตรอื่นอาจจะใช้เลขอื่นนะคะต้องดูที่สูตรอีกทีหนึ่งนะ ว่าเราจะหาเลขเด่นหรือว่าเลขดับกี่ตัวกี่เลขนะคะสำหรับสูตรนี้จะเป็นเลขดับแค่หนึ่งตัวหนึ่งตัวก็คือเอาไปตัดนะไปตัดบนอย่างเดียวท่านผู้ชมทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกเลยว่าสูตรก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างสูตรนี้ดับยาวๆดับยาวๆมาแล้วประมาณยี่สิบเอ็ดงวดเต็มๆนะยี่สิบเอ็ดงวดก็ประมาณเกือบหนึ่งปีได้นะท่านผู้ชม เกือบหนึ่งปีได้ถ้าใคร อยากได้สูตรอื่นก็บอกได้นะหนึ่งปีนี่ถือว่ายาวนะยาวมากเลย อ่าทีนี้เราจะมาคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนนะ สำหรับงวดที่เป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้หนึ่งสิงหาคมก่อนนะคะเดี๋ยวเราไล่ไปทีละงวดนะคะจนถึงงวดปัจจุบันเราจะมาทำพร้อมกันปากกาดินสอกระดาษนำมาจดได้เลยนะจ๊ะ ในสูตรนี้เนาะนำหนึ่งสิงหาคมหกแปดเป็นตัวตั้งบนออก แปดห้าสองและล่างออกห้าศูนย์ตามสูตรนะคะตามสูตรเลยง่ายมาก ให้นำหลักร้อยบวกกับหลัก ร้อย นำผลลัพธ์ที่ได้ไปบวกกับเลขคงที่ สำหรับเลขคงที่ของเรามีแค่ตัวเดียวก็คือเลขบวกหนึ่งแค่ตัวเดียว ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเลขดับบนทุกหลักนั่นเองนะคะง่ายมากง่ายไหมง่ายนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ นำเลขแปดมาตั้ง บวกกับเลขแปด สองเลขนี้นำมาบวกกันแปดกับแปดเท่ากับเลข สิบหก ให้เอาเฉพาะเลขหกแค่ตัวเดียวก็พอสำหรับเลขหนึ่งตัวนี้เราจะ ตัดทิ้งไปนะคะ นำหกที่ได้ไปบวกกับเลขหนึ่งคงที่ของเรา หกบวกหนึ่งนะคะ เท่ากับเลขเจ็ด สรุปเลย เลขดับบนทุกหลักของเราก็คือเลขเจ็ดตัวนี้นี่เอง คาดว่าไม่มาไม่มีไม่ออกเลขบนหรือว่าสามตัวท้าย รางวัลที่หนึ่งนั่นเองนะเลขเจ็ดเนาะ ไปดูผลกันดีกว่าเลขเจ็ดมาหรือเปล่า อ่าสำหรับสูตรของงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะจ๊ะ บนหรือว่า สามตัวท้าย แปดหกห้า นะคะ ล่างไม่เกี่ยวเนาะ บนอย่างเดียวเลย แปดหกห้า เลขเจ็ดมาไหมเอ่ย ก็สำหรับที่เห็นนะเลขเจ็ดของเราไม่มาหลักร้อยนะท่านผู้ชม เลขเจ็ดไม่มาหลักสิบบนด้วย แล้วก็เลขเจ็ดก็ไม่มาหลักหน่วยด้วยนะคะ สรุปแล้วเลขเจ็ดเป็นเลขดับบนทุกหลักของเรานั่นเอง นำมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับเลขดับที่เอาไปตัดเนาะแต่ถ้าใครชอบสูตรเลขเด่นนะแอดมินก็ทยอยลงให้แล้วเช่นกันนะคะ สูตรสามเลขเด่นบน สูตรสามเลขเด่นล่างอันนั้นก็ลงแล้วนะจ๊ะลองเข้าไปรับชมได้นะ อ่าอันนี้ทุกหลักเนาะทุกหลักทุกทุกทอทุกหลักนะจ๊ะ สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดบนออกแปดหกห้าล่างหกสาม ตามสูตรของเรานำหลักร้อยคือแปดบวกแปด แปด บวกแปดแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะดึงมาเป็นสิบหก ได้แค่เฉพาะเลขหกสำหรับเลขหนึ่งไม่เอาตัด นะคะ นำหกที่ได้บวกกับหนึ่ง หกกับหนึ่งรวมกันเท่ากับเลขเจ็ด อันนี้ จบแล้ว จบแล้วด้วยนะคะก็คือได้เจ็ดนี่แหละ ตัวนี้ ที่คาดว่าไม่มาบน หรือว่าเป็นเลขดับนะคะแต่ว่าเป็นดับทุกหลักเลยนะ ไปดูผลกันค่ะท่านผู้ชมว่า เลขดับของเราดับจริงหรือเปล่า หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนะจ๊ะ บนออกสามห้าหกล่างสามหนึ่งจ้ะ มาไหมเอ่ย เลขเจ็ดมาไหมคะไม่มาเนาะ เลขเจ็ดหลักร้อยเนี่ยเป็นเลขสามเลยนะคะ สำหรับเลขหลักสิบบนของเรา ไปออกเลขห้าไม่มีเจ็ดนะคะแล้วก็สำหรับเลขหลักหน่วยเนี่ยไปออกเลขหกเนี่ยตัวนี้เลยนะคะสำหรับเลขเจ็ดของเราไม่มีไม่ออกไม่มาเลยนะจ๊ะ ง่ายมากๆนะคะลองนำไปพิจารณากันก่อนได้สำหรับสูตรเลขดับบนทุกหลักของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่งวดถัดไปกันดีกว่าเป็นงวดของประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขดับบนทุกหลักเลยนะคะ บนออกสามห้าหกค่ะแล้วก็เลขล่าง ในสูตรนี้ออกสามหนึ่งนะคะแล้วก็เอา เลขตามสูตรของเราเนี่ยมาบวกกัน ก็คือสามบวกสามนะจ๊ะ มีได้บอกไว้แล้วเนาะว่าทำยังไงนะคะ เลขสามตัวแรกตัวนี้นะคะจะเป็น หลัก ร้อยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เลขสามตัวนี้ก็คือเลขหลักร้อยเช่นกันนะเอาร้อยบวกร้อยแค่นั้นเองนะง่ายมาก จะได้สามบวกสามนะเท่ากับเลขหก เลขหกตัวนี้ยังไม่ใช่เลขดับของเรานะจ๊ะ ยังไม่ใช่เลขดับบนทุกหลัก เอาหกที่ได้บวกกับเลขหนึ่ง หก รวมกันกับหนึ่งเท่ากับเลข เจ็ด ทีนี้เราก็ได้ออกมาแล้วเนาะสำหรับ ในสูตรของเรานะคะ ดับบนทุกหลักของเราก็คือเลขเจ็ดนะที่คาดว่าจะไม่มานะ ตัวนี้ คาดว่าไม่มาไม่มีไม่ออกบนอย่างเดียวเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยบนนะจ๊ะอ่ะต่อไปเราไปดูผลกันดีกว่านะคะว่าเลขเจ็ดของเรานั้นมาหรือเปล่านะ ผลของงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนหรือว่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งของเราออกหก สี่หก ส่วนเลขสองตัวล่างของเราออกห้า แปดล่างไม่เกี่ยวเนาะบนอย่างเดียวเลยหก สี่หกอ่ะไปดูผลกัน สำหรับสูตรนี้นะคะสูตรเลขดับบนทุกหลักของเราคือเลข เจ็ดมาไหมเอ่ย เลขเจ็ดมาไหมคะ หลักร้อยออกหก สิบบนออกสี่ หลักหน่วยบนออกหกนะคะ สำหรับเลขเจ็ดไม่มีเลยท่านผู้ชม บนออกเลขหักหามหับหามหับหามนะคะ เลขหาบเลขหามนะคะก็คือหกสี่หกเลขเจ็ดไม่มานะจ๊ะ สูตรง่ายค่ะท่านผู้ชมสูตรแอดมินง่ายทุกสูตร สูตรนี้ยาวๆเลย ดับยี่สิบเอ็ดงวดแล้วท่านผู้ชม ยี่สิบเอ็ดงวดนี่เยอะนะ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่เรา เอาไปตัด ยี่สิบเอ็ดงวดสูตรเลขดับนะเราเขียนก่อนนะคะ ดับบนทุกหลัก เลขดับก็คือเลขที่คาดว่าอาจจะไม่มานะ ไม่มีไม่เอาหรือว่าเป็นเลขที่เราจะต้อง ตัดทิ้งตัดออก นั่นเองนะคะ บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตัดเลขไหนออกนะคะเราก็มาดูสูตรดับได้ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกกันเลยว่าสูตรก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ อ่าต่อไปเรามาทำในงวด สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยแปด กันก่อนนะคะบนออก หก สี่ หก และล่างออก ห้า แปด ก็ทำตามสูตรเลยนะคะ ให้นำเลขหกมาเป็นตัวตั้งบวกกับ เลขหกนั่นเอง ง่ายมากๆหกบวกกัน สองรอบนะหก หกเป็นสิบสองค่ะ ได้หนึ่งตัวหนึ่งแล้วก็ได้เลขสองอีก ตัวหนึ่ง เอาแค่เอาแค่เฉพาะเลขหลักหน่วยนะท่านผู้ชมนะก็คือเลขสองตัวนี้ เลขหนึ่งตัวนี้เราตัด ได้เฉพาะเลขสองมาบวกกับ เลขคงที่ของเรา สองบวกหนึ่งเท่ากับเลข สาม สรุปเลยนะคะสรุปเลยเราก็จะได้แค่เฉพาะเลขสามแค่ตัวเดียวตัวนี้นะ ที่เป็นเลข ดับบนทุกหลักนะคะก็คือเลขสาม เป็นเลขที่คาดว่าอาจจะ ไม่มาหลักร้อยอาจจะไม่มาหลักสิบด้วยแล้วก็ ไม่มาหลักหน่วยด้วยนะจ๊ะ ต่อไปเราจะไปดูผลกันค่ะว่าเลขสามมาหรือเปล่า ผลของงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบนออกเก้าเจ็ดแปดและล่างออก เจ็ดเจ็ด ตามสูตรของเรานะคะสูตรเลขดับบนทุกหลักของเราคือสาม สามคาดว่าไม่มาไม่มี ไม่ออกไม่เอาและมาหรือเปล่า หลักร้อยออกเลขเก้า หลักสิบของเราไปออกเลขเจ็ด และหลักหน่วยของเราไปออกเลขแปด เก้า เจ็ด แปด สามไม่มีเลยนะคะเพราะว่าสามมันเป็นเลขดับนะท่านผู้ชมนะเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะสำหรับเลขดับของเราดับบนนะดับบนทุกหลักค่ะ ก็ใครที่ชื่นชอบเลขดับล่างนะอย่าพลาดนะเดี๋ยวมินจะทำให้ ในคลิปถัดไปเลยนะคะเราก็จะมาทำกันแบบนี้นะคะ เหมือนกันแบบนี้เลยมาบวกพร้อมกัน ต่อไปเราก็จะมาหาเลขของ ในงวดสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราจะมาทำสูตร ของเลขดับกัน เลขดับ บนทุกหลัก ถ้าพร้อมกันแล้วเราจะไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนนะคะเราก็จะขยับขึ้นมาด้านบน สูตรของเราง่ายมากๆนะจ๊ะ เราก็จะย้อน ไปหนึ่งงวด เอางวดที่ออกแล้วเป็นตัวตั้งก็คืองวดของประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนหรือว่าสามตัวท้ายเก้า เจ็ด แปดและสองตัวล่างนั้นออกเจ็ด เจ็ด ถ้าเราทำตามสูตรนะคะ เราก็จะต้องนำเลขหลัก ร้อยมาตั้ง บวกกับ เลขหลัก ร้อยนะคะก็คือเลขเก้านั่นเอง ได้สองเลขนี้นะคะนำมาบวกกันเก้ากับเก้ารวมกันเป็นสิบแปดได้เลขหนึ่งตัวหนึ่ง และได้เลขแปดอีกตัวหนึ่ง อพอได้สองเลขออกมาแบบนี้เราไม่เอาหนึ่งตัวก็คือเลขหลักสิบ ได้เฉพาะเลขแปดแค่ตัวเดียวมาบวกกับ เลขหนึ่งคงที่ แปดกับหนึ่งรวมกันเท่ากับเลข เก้า ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ ชอบเลขเก้านะคะอาจจะเป็นเลขดับของแอดแต่ว่า เลขเก้าอาจจะมาก็ได้เนาะสำหรับสูตรนะคะสูตรนี้เป็นเลขดับที่คาดว่าไม่มาไม่ออกไม่มีเนาะสำหรับเลขเก้านะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเก็บไว้สามารถเก็บเอาไว้ได้เลยนะสำหรับเลขเก้านะคะ ใครชื่นชอบสูตรไหนสูตรอะไรก็บอกแอดได้ เดี๋ยวมินจะนำเลขเก้าที่ได้นะคะไปทำการสรุปด้านล่างเดี๋ยวเราขยับมาก่อน ขออนุญาตย่อส่วนนิดนึงนะจ๊ะ สำหรับสูตรนี้สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรเลขดับบนทุกหลักคือ เก้า คาดว่าไม่มาไม่มีไม่ออกนะเลขเก้านะ เลขเก้าอาจจะไม่มาตั้งแต่หลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยแต่ถ้าใครชอบเลขเก้าสามารถเก็บเอาไว้ได้เลยเนื่องจากว่าเลขเก้าก็จะตรงใจท่านผู้ชมหลายๆท่านนะต้องขออภัยด้วย นะจ๊ะสำหรับเลขเก้าของเราจะเป็นเลขดับบนเท่านั้นแต่ไม่เกี่ยวกับล่างนะ อาจจะมาก็ได้นะจ๊ะสำหรับเลขเก้าแต่ว่าบนของเราจะเป็นสูตร ได้เก้า เนาะโอเคนะสำหรับสิบหกตุลาคมค่ะสองพันห้าร้อยสิบแปดเดี๋ยวเบนจะลงเลขดับล่างให้ในคลิปถัดไปติดตามก็ได้ที่ช่องของเราได้เลยอันนี้จะเป็นดับบนอย่างเดียวดับล่างรอติดตามได้ถ้าใครชอบสูตรอื่นบอกได้นะทั้งตั้งแต่เลขวิ่งก็ได้นะคะเลขเด่นก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นเลขดับแบบนี้แบบแยกก็ได้นะแบบแยกหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าทันนะในงวดนี้แอดมินก็จะลงให้นะคะถ้าทันเนาะต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าทันเนื่องจากว่าช่วงนี้แอดมินลงให้แค่วันละหนึ่งสูตรเท่านั้นนะคะ อ่าก่อนจากการไม่ขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะถ้าท่านชอบการคำนวณของเราแบบนี้ชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้จ้ะและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเด้อเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนเลยอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองดีด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ